สำหรับวันนี้นะครับผมก็อยู่กับเราเหมือนเดิมนะครับ ทีมงานดีดบ้านร้อยเอ็ดเหมือนเดิมนะครับผม คือเก่าแหละครับรายการ เล่นขี้ตมคือเก่าแหละครับหน้างานนี้ก็ได้ เป็น เถิบคอกงัวนะครับเถิบคอกงัว ก็หลายต้นอยู่ครับ ประมาณ16ต้นนะครับเถิบคอกงัวนะครับ6ครับหลังนี่6ทั้งงัวทั้งหยังก็บ่มาเอาออกให้นะครับ ทั้งของก็เต็มอยู่ครับ ก็ เรียบร้อยดีนะครับผมรถเขาว่าได้นะครับ ดินถมไหมนะครับฝนตกใส่นะครับ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มกำลังลิ่นอีกแล้วนะครับผม ที่อำเภอเมืองจังหวัดสารคามนะครับแถวหลังมอสนะครับผม การรถไถกับสตาร์ทติดนะครับแบตเมือดนะครับว่าจะเอารถไถลูบจังน้อยก็ บ่ติดนะครับ สุดท้ายได้ขนเนื้อแล้วครับ ก็สามารถคิดว่ายกตังทอนะครับผมยกตังทอ ก็เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับผมเดี๋ยวขนของมาก่อนนะครับ ฝนก็เริ่มจะตกอีกแล้วนะครับผมโอ้ ลำบากครับเหตุงานหนาฝนนะครับ ก็เทปูนใกล้เสร็จแล้วนะครับผม เหลืออีก 2-3 ต้นนะครับ สุดยอดนะครับวันนี้รถเข้าไม่ถึงนะครับ ตัวเก่งนะครับผมรอซุกนะครับ จนเสร็จงานนะครับผมเป็นทางเลยนะครับผมเป็นตมเลยนะครับ ปั้นเตาถ่านได้เลยนะครับผมตม ได้การนะครับงานนี้ได้การเลย เล่นตมครับ มือรถขับสภาพ เกิดก็ว่าได้ใส่นะครับ ดีครับฝนหยุดให้นะครับ ก็ช่วงหนึ่งว่าหันกระมืดมาอีกก็ แจ้งออกไปแล้วนะครับ รถไถก็ใส่การไว้นะครับแบตบ่มีนะครับคุมสตาร์ทหลายเทื่อแล้วครับ บ่ติดนะครับ ว่าจะเอารถไถมาลูบพอเป็นทางจังมาบ่มีตมนะครับ อยู่แถวหลังมอสนะครับผมสารคามนะครับ ก็16ต้นนะครับเป็น เพิง โมเดิร์นนะครับเป็นทรงโมเดิร์นนะครับ ทรงโมเดิร์นนะครับ ยกตั้งวงท่อนะครับผม ถ้าสมมตินะครับบ่ได้ขนของไก่นะครับน่าจะเสร็จแล้วนะครับ วันนี้น่าจะได้กลับนะครับ แต่ว่าเมื่อนี้นะครับมันได้ขนของไก่ดีครับมัน100 เมตรได้แล้วครับ ขนของมานะครับรถถอยเข้ามาบ่ได้นะครับลมนะครับฟรีนะครับ ถ้าออกก็จักสิออกอะไรบ่เนาะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม คลิปนี้นะครับ บ่ยาวนะครับ คลิปสั้นๆ นะครับ อัปเดตหน้างานนะครับ มื้ออื่นอาจจะมาเก็บของแต่เช้านะครับ มื้อนี้คือบ่ทันนะครับ ปูนอาจจะแห้งบ่ทันนะครับ ก็สนใจติดต่อได้นะครับ 0930631167 นะครับ รับงานทั่วไทยนะครับผม จะเป็นบ้านไม้ บ้านปูน เป็นงานน้อยงานใหญ่นะครับ สามารถติดต่อได้หมดนะครับ ยกได้ทุกอย่างนะครับผม สิ่งปลูกสร้างนะครับ ก็หรือจะแอดไลน์ตามเบอร์โทรมาสอบถามรายละเอียดก่อนได้นะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ